ตอนสิ่งแปลกประหลาด
กริ๊งกริ๊ง
อาจารย์ดูสิครับมีตัวประหลาดกำลังวิ่งอยู่นะครับอาจารย์
แล้วมันตัวประหลาดนี่นะผู้ช่วย
ส่งเสียงร้องกริ๊งกริ๊งด้วยเลยครับอาจารย์โอ้โห โอ้
น่าประหลาดจริงๆนะผู้ช่วยจอดหรือเปล่า พูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะกลิ้งกลิ้ง
ฮะร้องกริ๊งกริ๊งอีกแล้วล่ะครับอาจารย์ดูสิครับ
จริงด้วยสิกลิ้งกลิ้งแปลกดีแท้อ่ะจดหรือเปล่าผู้ช่วย
ครับอาจารย์
อะไรอะไรเนี่ยเราไม่ต้องร้องแบบนั้นสักหน่อยกลิ้งกลิ้งอ่ะจริงด้วย
ร้องแล้วร้องแล้วตัวประหลาดร้องกริ๊งกริ๊งโอ้โห ร้องดูสิคุณตัวประหลาด
พวกเราคือทีมศาสตราจารย์และผู้ช่วยกำลังวิจัยเกี่ยวกับตัวประหลาดในโลกนี้เพื่อแบ่งแยกและตั้งชื่อให้ยวนนะ อันนี้เสร็จแล้วว่าจะบันทึกลงในสารนุกรมแบบนี้แล้วก็เผยแพร่ออกสู่สายตาชาวโลกอะเอาจริงเอาจังสุดๆเลยนะขอบอกนี่เรื่องของคุณน่ะก็น่าจะลงไว้แถวนี้ล่ะนะขอความร่วมมือด้วยนะครับพวกเขานี่แหละประหลาดสุดๆแล้วล่ะกลิ้งกลิ้งอ้าวเรากลิ้งอีกแล้วจดอยู่หรือเปล่าผู้ช่วย
ครับอาจารย์ โอ้
โหวิ่งเร็วจริงๆเลย
นั่นสิครับ น่าประหลาดดีแท้
ฮะ
ต้องเรียกว่าตัวประหลาดพันวิ่งดังกริ๊งกริ๊งใช่หรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกว่าตัวประหลาดพันกลิ้งกลิ้งแล้วซิ่งหนีมากกว่านะผู้ช่วยนะ
อ๋อก็ฟังดูเข้าเขานะครับอาจารย์
งั้นเอาตามนั้นเลยผู้ช่วยจดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ครับทานข้าวปั้นก่อนนะครับ
สองคนนั้นเป็นใครไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลยเอาจ้า
แต่ว่าข้าวปั้นนั่นมันไส้อะไรอะผู้ช่วย
ไส้เนยถั่วครับอาจารย์
อ๋อ
แล้วอาจารย์ล่ะครับ
ไส้กล้วยแหละ มันช่าง
น่าประหลาดดีแท้
ข้าวปั้นที่ไหนเขาใส่เนยถั่วกับกล้วยกัน
ฟังดูไม่น่ากินเลยเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลย
คนประหลาดแบบนี้ก็มีด้วยแฮะ
อ้าวอาจารย์ฮอนดะ
ดูนั่นสิครับอาจารย์ผู้ตัวประหลาดกำลังวิ่งผ่านอีกแล้ว
โอ้ยตัวประหลาดนี่นะ
โอ้จ้าคาซึมะตามไปสิ
เอ๊ะต้องตามเหรอ
อาจารย์นั่นตัวประหลาดพันวิ่งดังฮ่าฮู้ฮ่าฮ่าใช่ไหมครับอาจารย์ โยโย
ไม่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 แก้ด่วนเลยนั่นมันตัวประหลาดพันวิ่งดังโยโฮโยโฮต่างหากแล้วผู้ช่วยจดอยู่หรือเปล่า
จดอยู่ครับอาจารย์
วิ่งเร็วจังเลยฮะ
แข็งแรงจังเลยครับ
น่าประหลาด
น่าประหลาดดี
แวบ
โอ้
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
Two
ไอ้แกอีกแล้วนะมันตัวประหลาดพันกระโดดเกาะแล้วก็ยึดข้อได้ทุกที่เนี่ยนะผู้ช่วยรีบจดเร็ว
ครับครับครับตัวประหลาดพันกระโดดเกาะนะครับอาจารย์
เปลี่ยนเป็นตัวประหลาดพันย่อตัววิดพื้นวันทูได้ทุกที่เดี๋ยวนี้เลยผู้ช่วย
จริงด้วยครับอาจารย์ตัวประหลาดพันย่อตัววิดพื้นนะครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นตัวประหลาดพันบิดตัวได้ทุกที่วันทูดีกว่า
ตัวประหลาดพันบิดตัวได้ทุกที่
อะไรกันน่ะวิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยซะแล้วเป็นเด็กประถมที่ไม่เอาไหนซะเลย
อาจารย์ฮอนดาแข็งแรงเกินไปต่างหากเล่า
ไงทุกคน
อ้าวคุณอาซาโกะ
นี่คือนี่คือท่านอาซาโกะศรีภรรยาของท่านอาจารย์ฮอนดะผู้วิ่งส่งหนังสือพิมพ์ทุกวันนี่นะขอรับ
ไปเลยนะ
ครับ
โอ้โห นั่นมันตัวประหลาดพันวิ่งอย่างสวยงามไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเรียกว่าตัวประหลาดพันวิ่งอย่างน่ารัก
อาจารย์ดูท่าทางจะชอบมากเลยนะครับ
แหมนะผู้ช่วยเจ้าจุดหรือเปล่าเนี่ย
ครับอาจารย์
อ้าวคุณอิจิคุรอฉันอยู่เหรอคะ
โอ้แต่นาทีก็ยังวิ่งกับอาสาจังมาก
ดีใจจังมื้อเย็นอยากทานอะไรเหรอคะ
ถ้าอาสาจังทำให้แล้วก็ได้หมดละ
ว้าวว้าวตัวประหลาดทั้งสองดูสนิทกันยังไงก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนี่ผู้ช่วย
ตัวประหลาดพันวิ่งอย่างน่ารักเอ่ยถามกับตัวประหลาดพันบิดตัวได้ทุกที่วันทูว่าเย็นนี้อยากทานอะไรอย่างสนิทสนมแล้วครับอาจารย์โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เอ๊ะขออธิบายเสริมหน่อยนะขอรับ เมื่อกี้นี้คือท่านอาจารย์ฮอนดะกับท่านอาซาโกะเป็นสามีภรรยาที่รักใคร่กันดีนะขอรับ
สามี อาจารย์นั่นคืออกหักใช่ไหมครับนี่หลงรักตัวประหลาดพันวิ่งอย่างน่ารักเข้าจริงๆแล้วใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์
ชอบมากเลยแหละผู้ช่วยเป็นตัวประหลาดที่น่ารักทีเดียว อ๋อแต่นั่นเสียนั่นมันตัวประหลาดพันวิ่งกับโหกันหนุนกันหนุนกันไปละผู้ช่วยจดอยู่หรือเปล่าฮะว่ายังไง
ครับอาจารย์จดอยู่ครับ
แหมเป็นคู่รักตัวประหลาดที่ยอดเยี่ยมซะจริงๆเลย
อาจารย์ยอดไปเลยครับเอาชนะความเศร้าจากการอกหักและทำวิจัยต่อไปได้
การวิจัยตัวประหลาดของเราเนี่ยเป็นงานวิจัยที่มีความหมายต่อโลกใบนี้เพราะงั้นเราจะเขียนเรื่องของทั้งคู่ลงในสารานุกรมด้วย
น่าประหลาด
ประหลาดดีแท้
โอจาคาซึมะเจ้าสองคนแปลกนั่นน่ะที่เรียกคนว่าตัวประหลาดไปทั่วตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วเป็นใครกันเหรอเนี่ยอ๋อจ้า
นั่นสิใคร เอ้ย
ตัวประหลาดชนิดใหม่อีกแล้วผู้ช่วย
แปลกประหลาดดีนะครับโอ้ตัวประหลาดแน่
นอน
อ๋อ
นี่มันตัวประหลาดพันหัวตั้งเป็นหยักๆไม่ใช่เหรอผู้ช่วย
ครับไม่ผิดแน่นี่คือตัวประหลาดพันหัวตั้งเป็นหยักๆครับอาจารย์
จดอยู่หรือเปล่าผู้ช่วย
ครับจดละเอียดยิบเลยครับอาจารย์
หันหัวตั้งเหรอ
น่าประหลาดดีแท้
ขออธิบายอีกทีนะขอรับที่อยู่ตรงนั้นก็คือท่านทามุระคาซึมะเป็นลูกชายคนโตของบ้านที่กระผมขอพำนักอาศัยอยู่นะขอรับ
โอ้ สายดกเป็นตัวประหลาดสายพันหัวตั้งคนโตสินะผู้ช่วยจดอยู่หรือเปล่า
ครับอาจารย์ตัวประหลาดสายพันธุ์หัวตั้งคนโตนะครับ
อืม
ฮะ
คือมีอะไรติดอยู่บนหน้ากระผมหรือเปล่านะขอรับ
ยา ไงเฮ้ย
น่าประหลาดดีแท
น่าประหลาดดีแท้
้ นี่มันนี่มันสุดยอดตัวประหลาดเลยครับอาจารย์
ตัวประหลาดในหมู่ตัวประหลาดเลยล่ะผู้ช่วย
อาจารย์ได้โปรดช่วยบอกประเภททีครับอาจารย์
เฮ้ย นั่นสินะผู้ช่วยนะตัวประหลาดที่เป็นแมลงแต่พูดได้อะดีไหม
ชื่อนั้นมันฟังดูธรรมดาไปครับอาจารย์
นั่นนั่นนั่นสินะผู้ช่วยงั้นตัวประหลาดเป็นแมลงแต่พูดได้น้ำไหลไฟดับเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะตายตั้งเดิมแล้วครับอาจารย์
นั่นนั่นนั่นสินะผู้ช่วยทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ต้องเป็นตัวประหลาดที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนแน่เลยครับอาจารย์
ผู้ช่วยกลับกันก่อนเถอะนะ
ครับอาจารย์ถึงแล้วแล้วค่อยๆคิดนะครับอาจารย์
อ๋อ จะว่าไปแล้วเมืองนี้จะเต็มไปด้วยตัวประหลาดซะจริงๆนะผู้ช่วย
ครับมีแต่ตัวประหลาดทั้งนั้นเลยครับอาจารย์
เป็นเมืองที่ดีนะผู้ช่วย
ไว้มาอีกทีนะครับอาจารย์
ช่างเป็นคนที่ประหลาดจริงๆนะขอรับ
แย่จริงสองคนนั้นน่ะไม่เห็นข้าพเจ้าอยู่ในสายตากันเลยหรือยังไงนะเฮ้ยเสียมารยาทสุดๆเลยเฮ้ยจ้า